เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับสวคนหนึ่งพูดในสภาครับ นะ ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีชาดา ว่าชาดาเป็นผู้มีอิทธิพลที่จังหวัด อุทัยธานี และจะเอาผู้มีอิทธิพล มาปราบผู้มีอิทธิพลหรือปราบมาเฟียได้หรือ นะครับนะเขาพูดไปถึงรัฐมนตรีชาดา นะครับคุณชาดาก็ตอบกระทู้นะครับว่า นะใครว่าผมเป็นนักเลงผมไม่โกรธ นะใครว่าผมเป็นนักเลงผมไม่โกรธ นะครับผมไม่ใช่อันธพาลอันธพาลกับนักเลงต่างกันอันนี้คุณชาดาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาจะปราบผู้มีอิทธิพล นะจับติดคุกขึ้นทะเบียน นะตรวจสอบภาษี ใช้กฎหมายฟอกเงิน นะแล้วก็ยกตัวอย่างในเวเนซุเอลา นะต้องบุกเข้าไปในคุก นะเพราะผู้มีอิทธิพลไปอยู่ในคุกแล้วก็เสร็จแล้วก็ กินอยู่สบายอยู่ในคุก ติดคุกก็ยังมีเครือข่ายมีเงินมีลูกน้อง <coughs> สั่งฆ่าคนได้ นะผมฟัง ชาดาพูดเนี่ยผมว่ามันก็เข้าท่านะ ถึงแม้จะเคยเป็นผู้มีอิทธิพลถูกกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียหรืออะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อคุณชาดามาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ผมว่ามันก็ดูเข้าท่านะถ้าทำงานจริงนะก็ติดตามกันต่อไปว่าคุณชาดาจะปราบผู้มีอิทธิพลสำเร็จหรือไม่ นะครับ ดูกันต่อไปนะครับว่าคุณชาดาจะเอาจริงเอาจังไหม ไม่ใช่แค่ขึ้นทะเบียนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ฝาก ท่านรัฐมนตรีชาดาช่วยปราบปรามผู้มีอิทธิพลด้วยนะครับ เพราะท่านก็เป็นนักเลงเก่าท่านก็ยอมรับ เพราะฉะนั้นนักเลงก็ต้องสามารถปราบนักเลงได้ ผู้มีอิทธิพลก็สามารถปราบผู้มีอิทธิพลได้ก็ติดตามผลงานคุณชาดากันต่อไปนะ ส่วนสวเนี่ย ก็ <coughs> วิพากษ์วิจารณ์ คุณชาดา ทำนองว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ผมก็อยากจะถามกลับนะครับ ว่าสวทุกวันเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลไหมเช่น ความเหลื่อมล้ำครับ ความเหลื่อมล้ำมันยังมีอยู่จริงครับ <coughs> ก็ฝากพรรคเพื่อไทยนะ คุณโทนี่เนี่ย นะไม่ยอมไปนอนคุกนอนโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็นความเหลื่อมล้ำหรือไม่แสดงให้เห็นว่า ทำผิดแล้วไม่ต้องติดคุกใช่ไหม ถ้ามีอิทธิพลทางด้านการเมืองถ้ามีเงินมีเส้นไม่ต้องติดคุกใช่หรือไม่ก็ฝากนายกเศรษฐานะครับ เรื่องแบบเนี้ย มันพอเราหาเสียงไปแล้วถ้าเราไม่ทำสมัยหน้าก็สูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่ทุกคนอยากได้เงินครับ 10,000 บาทเพราะคนจนหรือคนมีรายได้น้อยในประเทศมีมาก ดังนั้น ทุกคนก็อยากได้เงิน 10,000 บาท แต่ว่าเราต้องดูว่าประเทศเรานั้นมีเงินเพียงพอที่จะเอามาแจกหรือไม่ อันนี้ก็ฝากนะครับ นะฝากนายกเศรษฐานะครับถึงแม้หาเสียงไว้แล้วเนี่ยต้องดูว่าประเทศไทยมีเงินมาแจกไหมตอนนี้บ้านเมืองวิกฤตจนถึงขนาดต้องกู้เงินมาแจกหรือไม่กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นคุ้มค่าไหมฝากไปคิด <coughs> ผมเข้าใจว่าคนไทยส่วนใหญ่รายได้น้อย ยากจน แต่คราวนี้นะครับ ถ้าอยากแจกจริงๆนะครับก็คิดให้คุ้มคิดให้ดีนะคุ้มค่าไหม และที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องแจกทุกคนอย่างผมยังไม่ต้องแจกไม่ต้องมาให้ผม นะแจกเฉพาะคนยากคนจนครับ <coughs> แจกเฉพาะคนยากคนจน คนไม่มีเงินเนี่ย นะหรือจะแจกเฉพาะคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยก็ได้ นะครับคือไม่ต้องไปแจกทุกคน นะครับ นะแจกเฉพาะคนที่จนจริงๆคนที่ลำบาก คนชั้นกลางคนระดับสูงไม่ต้องไปแจกเขานะครับ ประเทศเรายากจนครับ ผมไม่คัดค้านเรื่องการแจกเงินนะครับแต่แจกเฉพาะคนที่ยากจนคนที่เดือดร้อนคนที่เปราะบางคนที่จำเป็นต้องได้เงินได้ทองอันนี้ก็ฝากนะครับ ไม่ต้องแจกทุกคนครับเพราะประเทศเรายากจนไม่ใช่ประเทศร่ำรวยและไม่มีประเทศไหนที่แจกเงินแล้วทำให้คนรวยขึ้นไม่มี นะครับแล้วคนรวยคนชั้นกลางเนี่ยแจกไปเขาไม่ได้ไปใช้หรอกอย่างผมเนี่ย ผมก็มีเงินฝากประจำ เงินในบัญชีฝากประจำของผมก็มีเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมาแจกให้ผม10,000ผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะมันก็ไม่ได้ไปหมุนเวียนอะไร ก็ฝากนายกเศรษฐา แล้วก็ฝาก นายกทักษิณนะครับนายกตัวจริงที่นอนอยู่ชั้น14อ่ะถึงแม้คุณหาเสียงไว้เนี่ยคุณแจกเฉพาะ คนยากคนจนคนเดือดร้อน ไม่ต้องมาแจกคนชั้นกลางไม่ต้องมาแจกคนรวยคนมีตังค์ นะครับเพราะประเทศเรายากจน ถ้าประเทศเราร่ำรวยเนี่ยเราแจกไม่เป็นไรอันนี้เราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา หนี้สินมันก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ต้องฟังนะ เสียงส่วนใหญ่ต้องการเงินผมเข้าใจครับคนจนคนรายได้น้อยในประเทศต้องการเงินถูกต้องครับคุณจะต้องตอบว่า คุณก็แจกเฉพาะคนจนไปคนที่ต้องการเงินแต่ไม่ควรแจกคนรวยคนชั้นกลาง เขาไม่ได้ต้องการเงินและเขาไม่ได้แล้วก็มันเป็นการเกินความจำเป็น นะครับรับรองครับ คุณก็แจกเฉพาะคนยากคนจนและคนเดือดร้อนเนี่ยสมัยหน้าก็เลือกเพื่อไทยเข้ามาเพราะ เงินที่คุณแจกมันก็คือการซื้อเสียงล่วงหน้าใช่หรือไม่ มันเป็นการตอบสนองทางการเมืองเท่านั้นหรือไม่ผมไม่ค้านนะครับอยากแจกแจกไปแต่ไม่ต้องแจกทุกคน นะประเทศเราไม่ได้รวยจนถึงขนาดต้องกู้เงินมาแจกทุกคนนะครับลองไปทบทวนดูแล้วก็ฟังเสียงคัดค้านจากนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งเขามีความรู้ เขาอาจจะเป็นคนส่วนน้อยแต่เขามีความรู้ทางด้านการเงินด้านเศรษฐศาสตร์ อยากให้ฟังนะครับท่านนายก ผมไม่ได้ด่าอะไรเศรษฐานะผมเห็นด้วยเศรษฐาเป็นคนขยันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขามีอำนาจจริงหรือเปล่า แต่ผมเชื่อคนที่มีอำนาจจริงคือทักษิณ นะคอยบงการเศรษฐาอยู่เบื้องหลังลองไปคิดดูนะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาตั้งข้อสังเกตหรือคัดค้านเนี่ยฟังเขาบ้างเราเป็นนายกของประชาชนทุกคน คนเลือกเพื่อไทยมาเนี่ย10 กว่าล้าน10 ล้านเสียงคนเลือก พรรคการเมืองอื่นที่เป็นฝ่ายค้านก็เกือบ20 ล้านเสียงเพราะฉะนั้น ฟังเสียงเขาด้วย ฟังเสียงเขาแจกเฉพาะคนที่เดือดร้อนพี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหม แจกเฉพาะคนเดือดร้อนฝากด้วยนะครับ นะเงินมันเยอะ นะแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะ นะ คนที่ต้องใช้หนี้คือใครประชาชนครับ นะครับฝากด้วยเข้าใจว่าหาเสียงไว้ต้องทำ นะแต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างทำเท่าที่ประเทศชาติไม่เสียหายนะครับเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ยากจนในประเทศเรา ฝากข้อคิดไว้ แค่นี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเยาวชนกระทำความผิด นะครับเยาวชนกระทำความผิดกรณี นะกรณีเยาวชน นะหรือว่า คนอายุประมาณ 18-19 เนี่ยที่เป็นพม่าเนี่ย นะไปฆ่าอดีตทูตตายเนี่ยแล้วก็หลบหนีกลับประเทศไปแล้ว สมัยนี้เยาวชนกระทำความผิดเยอะ ถามว่ากฎหมายทุกวันนี้แรงไหมแรงครับ นะครับ เราจะเพิ่มกฎหมายให้ลงโทษเยาวชนมากขึ้นไม่เกิดประโยชน์ครับการเพิ่มโทษไม่ได้มีผลต่อพฤติกรรมของเยาวชน นะครับเขาทำรายงานวิจัยกันมานานแล้วครับทั่วโลกครับบางคนก็บอกเพิ่มโทษเพิ่มโทษไม่เกิดประโยชน์ครับการเพิ่มโทษลงโทษเด็กหรือเยาวชนไม่เกิดประโยชน์ หลักสากล เด็กและเยาวชนควรได้รับการแก้ไขไม่ใช่ได้รับการลงโทษ ต้องไปโทษพ่อแม่ผู้ปกครองที่ให้เขาเกิดมาต้องเอาใจใส่เลี้ยงดูให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครอง ใครมีบุตรหลาน ก็ต้อง นะครับก็ต้องไปดูแลบุตรหลาน นะครับให้มากขึ้น นะ ถ้าจะออกกฎหมายมา กำหนดโทษไปกำหนดโทษพ่อแม่ผู้ปกครองดีกว่า เพราะว่าเขามีหน้าที่โดยตรง นะครับจะไปเพิ่มโทษเด็กไม่เกิดประโยชน์ นะถ้าพ่อแม่มีเวลาอยู่กับลูกมีเวลาดูแลลูกใส่ใจมากขึ้น ไม่มีช่องว่าง ปัญหาเยาวชนกระทำความผิดมันก็จะน้อยลงไปเอง อันนี้เป็นรายงานวิจัยทั่วโลก นะการเพิ่มโทษไม่ได้ทำให้การกระทำความผิดน้อยลงยกตัวอย่างยาบ้าคดีข่มขืนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรลดลงครับ นะครับเหมือนเดิมครับให้โทษประหารชีวิตก็ไม่ลดลงยาเสพติดก็ไม่ลดลง นะทุจริตคอร์รัปชันประหารชีวิต ไม่มีอายุความ ก็ไม่ลดลงครับเพราะการโกงชาติบ้านเมืองก็เยอะแยะทุกวันนี้กฎหมายทุจริตไม่มีอายุความนะ ทุกวันนี้ คดีทุจริตไม่มีอายุความหนีคดีก็นะไม่นับอายุความ หยุดนับเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มโทษไม่ได้ทำให้การกระทำความผิดลดลงอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ พี่น้องประชาชนครับ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้า หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้ง นะ สอบถามมาที่ทนายคลายทุกข์ได้ทาง Facebook YouTube TikTok มีหมดนะเบอร์โทรก็พิมพ์ชื่อทนายเดชาก็ขึ้นนะพิมพ์ทนายคลายทุกข์ก็ขึ้นทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้ง Google นะครับได้หมดครับ นะเรายินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาทีมงานทนายคลายทุกข์มีเยอะแยะนะยินดีนะครับอันไหนถ้าเราอยากจะ ออกทีวีออกสื่อออกอะไรต่างๆก็ประสานงานมาเราส่งต่อสำนักข่าวให้ นะครับยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับ นะ ก็สอบถามติดต่ออะไรกันมาได้ยินดีนะครับ นะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับนะว่าทนายคลายทุกข์นะเพจทนายคลายทุกข์ก็สามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ นะครับนะ เอาละครับตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดชลบุรีแล้วเดี๋ยวจะเข้าศาลแขวงชลบุรีครับ ก็ไปว่าความคดีหมิ่นประมาทคดีดูหมิ่นแล้วก็คดีพรบคอมแล้วก็คดี ผิดกฎหมาย นะครับเนื่องจากว่าไปเป็นเจ้าหนี้แล้วไปโพสต์ประจานเขา นะครับทำให้เขาได้รับความเสียหายก็ฟ้องเราเป็นทนายความจำเลยก็ต้องไปเจรจาไป พูดคุยกับเขา ถ้าเจรจาพูดคุยกันได้ก็จบพูดคุยไม่ได้ก็สืบพยานไป ก็ฝากนะครับ นะ พวกครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะคู่กรณีของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับชอบไปวิพากษ์วิจารณ์คุณหนุ่มกรรชัย ว่าเป็นมาเฟียคนโซเชียลหยุดนะครับหลายคดีแล้ว นะครับผมเชื่อว่าคุณฟังอยู่เพราะคุณเป็น FC ตัวยงเลย นะ ก็ฝากไว้อย่าเที่ยวไปหมิ่นประมาทคนอื่นหมิ่นประมาทหลายๆคดีนี่อาจจะติดคุกได้นะเพราะศาลท่านจะมองว่าพฤติกรรมซ้ำซาก พฤติกรรมซ้ำซากก็ฝากไปถึงครูบาอาจารย์ที่เป็นคู่กรณีของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ อย่าไป วิพากษ์วิจารณ์หมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยนะ <coughs> เขาฟ้องคุณไป2 คดีแล้ว แล้วก็แจ้งความอีก 5-6 คดีถ้าเขาบอกผมมาหนุ่มกรรชัยก็ฝากว่าครูบาอาจารย์ที่ชอบไปหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยอะระวังนะ หลายๆคดีเข้ามาเนี่ยติดคุกนะ เพราะศาลมองดูว่าอะไร เฮ้ยมีพฤติกรรมซ้ำซาก นะครับ แล้วเป็นครูบาอาจารย์ก็เอาเวลาไปสอนหนังสือนะครับไม่ใช่มาหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยหนุ่มกรรชัยก็ฝากมานะครับขออนุญาตพูดแทนหนุ่มกรรชัยเลย นะเป็นครูบาอาจารย์เอาเวลาไปสอนหนังสือ อย่าเที่ยวไปหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยนะครับ นะแค่นี้ครับจังหวัดชลบุรีและฝนตกครับ การขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังนะครับ ขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับจุกรูจุกรูทนายคลายทุกข์ของแท้ต้องทนายเดชาและต้องจุกรูเท่านั้น นะครับ จุกรูจุกรูไปแล้วครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยจ้า